สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติอยากเล่า มาเล่าเรื่องข่าวดีครับจากหมอตี๋สาธิตปิตุเตชะนะครับวันนี้หมอชาติได้เข้าไปในเพจของหมอตี๋นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับไปเจอข่าวดีครับพี่น้องครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยบอกว่าข่าวดีครับไทยได้รับการจัดอันดับดัชนีความมั่นคงทางสาธารณสุข เป็นอันดับห้าของโลกนะครับขึ้นจากเดิมที่เคยเป็นอันดับหกเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับโดยเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียเช่นเดิมนะครับและก็เป็นประเทศเดียวในสิบอันดับแรกที่เป็นประเทศรายได้ปานกลางไม่ใช่ประเทศรายได้สูงนะครับ หากดูรายละเอียดตัวย่อยๆแล้วนะครับซึ่งมีหลายๆตัวได้ร้อยคะแนนเต็มครับ โดยหนึ่งในตัวชี้วัดย่อยที่ได้เต็มคือ Risk Communication นะครับก็คือการสื่อสารความเสี่ยงซึ่งเป็นงานของพวกเรานั่นเองครับพี่น้องครับก็คืองานของที่เราสื่อสารไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยต่างๆด้านโรคติดต่อไม่ว่าจะเป็นโควิดหรืออะไรต่างๆนะครับที่เราสื่อสารกันมานะครับตั้งแต่พี่น้องอสมนะครับรพสตโรงพยาบาล แล้วก็จนไปถึงกรมต่างๆนะครับในกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็การสื่อสารจาก พี่น้องอสมไปสู่ประชาชนนะครับก็เป็นการสื่อสารความเสี่ยงเช่นเดียวกันก็คือ risk communication นะครับที่เราทำได้ดีครับได้คะแนนเต็มเลยนะครับ นะครับทำให้ภาพรวมเรา ขึ้นเป็นอันดับห้าของโลกนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับจากหมอตี๋สาธิตปิตุเตชะนะครับแล้วก็พี่น้องอสสอสมก็รอฟังข่าวดีจากท่านรัฐมนตรีช่วยอยู่ใช่ไหมครับ ว่าเมื่อไหร่พี่น้องอสสอสมจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อไหร่ที่ครม.จะอนุมัติ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้าร้อย บาทคูณหกเดือนนะครับเท่ากับ สามพัน บาทนะครับก็หวังว่า ท่านรัฐมนตรีช่วยจะได้ช่วยผลักดันแล้วก็ให้ คณะรัฐมนตรีนะครับได้อนุมัติมาในเร็วๆวันนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมทุกท่านเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ